สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม Q TAYMEE นะครับ วันนี้จะมา review กันกับ ZTE Axon เจ็ด ครับ และเหตุผลที่ผมจะมา review เจ้าตัวนี้เพราะว่า Mario เป็นพรีเซนเตอร์ครับ แฮ่ล้อเล่นนะครับ ปัจจุบันต้องบอกว่า smartphone สเปคแรงไม่จำเป็นต้องมีราคาสูงเสมอไปนะครับ หนึ่งตัวอย่างที่ดีเลยก็คือ OnePlus ทรี นั่นเองนะฮะ แต่ว่าไม่ได้มาจำหน่ายในบ้านเรา แต่อีกหนึ่งตัวที่จะต้องพูดถึงแล้วก็จำหน่ายในบ้านเราก็คือตัวนี้นี่แหละ ZTE หรือว่า ZTE Axon เจ็ด ครับ และที่ต้องบอกว่าราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่า ZTE Axon เจ็ด จำหน่ายในไทยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้แล้วต้องบอกว่าว้าวมากครับ ดังนี้เลย เห็นสเปคขนาดนี้ก็มั่นใจได้นะครับ ว่าการเล่นเกมและใช้งานต่างๆ นี่ไวหายห่วงเลย Benchmark นะครับ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า และ Multi Core อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ในส่วนของตัวเครื่องเป็น Unique Metal Body นะครับ สังเกตได้ว่าดีไซน์ของเครื่องนี้ก็จะเน้นความโค้งเป็นหลักนะฮะ เพื่อให้สัมผัสที่ละมุนมือนะครับในทุกส่วนของเครื่องนั่นเอง ความหรูหราดูดีก็มาพร้อมกับความลื่นนั่นเองนะฮะเขามีเคสมาให้ด้วยก็ใส่เคสแก้ความลื่นกันไปนะครับ เส้นเสาอากาศก็จะอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ Support Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วย ที่เสียบหูฟังยังคงมีอยู่นะครับ อยู่ทางด้านบนนะฮะ รวมไปถึงมี ไอ อาร์ Blaster ไว้สำหรับควบคุมรีโมทเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านได้ด้วยครับ ด้านขวาเป็นปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านซ้ายเป็นที่ใส่ซิมนะครับ สอง ซิมครับ Dual Standby นะครับ สามารถใส่ Micro เอส ดี Card เพิ่มเข้าไปได้ด้วย รวมไปถึงมีที่สแกนนิ้วอยู่ทางด้านหลังของเครื่องครับ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียด ทู เค นะครับ แล้วก็หน้าจอต้องบอกว่าเป็น AMOLED ด้วยนะฮะ ใช้ outdoor ได้ดีเลย สู้แสงพอสมควรเลยทีเดียวครับ ภาพคมชัดสีสันสดใสดีนะครับ เอาไว้ดูคลิป YouTube หรือว่าหนังได้สบายเลยฮะนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ลำโพงยังเป็นลำโพงคู่หน้าด้วย Support เทคโนโลยี Dolby Atmos นะครับ ให้เสียงที่ดังและก็มีมิติดีสุดๆครับ รวมไปถึงยังมี แดก คุณภาพสูงนะครับ ให้คุณได้ฟังเพลงดูหนังต่างๆ ผ่านหูฟัง เสียงคุณภาพเยี่ยมเลยซึ่งโหมด Dolby Atmos นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ตามใจคุณทุกเมื่อเลยที่คุณต้องการลองฟังความแตกต่างของการเปิดแล้วก็ปิดดูฮะ Axon เจ็ด นะครับ มากับ Capacitive Button ครับ ต้องบอกว่าไม่มี Backlight นะฮะ ใช้ในตอนกลางคืนนี่ค่อนข้างจะมองไม่เห็นนะครับ แถมปุ่มทั้งสามปุ่มเนี่ยอยู่ค่อนข้างใกล้กันเกินไปหน่อย แล้วก็มีขนาดเล็กนะครับ บางทีใช้ตอนกลางคืนนี่ผมกดผิดกดถูกอยู่นะฮะ ซึ่งปุ่มก็สามารถปรับได้นะฮะ สวิชได้ว่าชอบแบบ Android หรือว่า Samsung Android ครับ Axon เจ็ด รันด้วย Mi Flavor ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็อยู่บน Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ซึ่ง Mi Flavor ยู ไอ เวอร์ชันนี้นะครับ ยังไม่มี App Drawer แต่อย่างใดนะฮะ คงต้องรออัปเดตเป็นเวอร์ชันต่อไปนะครับ ถึงจะมี App Drawer มาให้ด้วย แต่การใช้งานทั่วไปก็ลื่นไหลดีครับ ซึ่ง Mi Flavor ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ bloatware ก็ค่อนข้างเยอะอย่างที่เห็นอยู่นี่เลย มีฟีเจอร์ Double Tap ที่หน้าจอ สอง ทีเพื่อให้จอติดขึ้นมาครับ ฟีเจอร์ Pinch In สาม นิ้วครับ เพื่อเป็นการ Capture Screen หนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้แล้วขัดใจก็คือทุกครั้งที่เปิดหน้าจอเพื่อจะดู Notification นะครับ คุณผู้ชมต้องกดที่กระดิ่งทุกครั้งครับ เพื่อชมว่ามี notification อะไรเข้ามาบ้าง ใน part ของการปลดล็อกด้วยนิ้วนะครับ ต้องบอกว่าทำงานได้เร็วนะครับ อาจจะยังไม่เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าก็เร็วอยู่ในขั้นที่น่าพอใจเลยทีเดียว แบตเตอรี่ขนาด สามพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งคุณสามารถฝากชีวิตของคุณไว้ได้ทั้งวันเลยนะฮะ ส่วนใครที่ใช้ไม่พอจริงก็เติมไปด้วย Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับหรืออีกหนึ่งทางเลือกครับ ก็คือการใช้ Ultra Power Saving Mode นั่นเอง ซึ่งมันจะตัด Connection ต่างๆของโทรศัพท์ออกทั้งหมดเลยนะครับ เหลือแค่โทรเท่านั้น รวมไปถึงหน้าจอเนี่ยก็จะปรับเป็นขาวดำด้วย กล้องก็ไม่ธรรมดานะครับ ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด Phase Detection Auto Focus มี โอ ไอ เอส นะครับ รวมไปถึง Dual แอล อี ดี Flash ด้วย แถมยังมี Manual Mode มาให้นะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าได้ละเอียดทั้งหมดเลยครับ อีกอย่างที่ชอบมากเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถเลือกจุดโฟกัสและจุดวัดแสงแยกกันได้ใน Manual Mode ครับ ซึ่งคุณภาพของภาพออกมาเยี่ยมเลยนะครับ มีความคมชัดนะครับ Dynamic Range ก็โอเค รวมไปถึง เอช ดี อาร์ Mode ก็ทำงานได้ยอดเยี่ยมครับสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second นะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่เอามาให้ดูลองดูที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี กันดูนะฮะ ว่าเจ๋งขนาดไหน ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ครับ คุณภาพของภาพต้องบอกว่าดีนะฮะ มีความละเอียด detail ครบถ้วนดี รวมไปถึงเป็นเลนส์วายด้วย สามารถถ่ายเพื่อนๆ หรือใครเข้าไปเพิ่มเติมได้ดีนะฮะ แล้วก็มีโหมด Beauty นะครับ ที่ทำให้คุณหน้าเนียนนะครับ ภาพนี้ยังไม่ใช้ ภาพต่อไประดับ สาม นะครับ และภาพถัดไประดับสุดครับ ระดับ ห้า
Wow!
ต้องบอกว่า ZTE Axon เจ็ด นะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่กำลังเดินมาถูกทางนะครับ เรียกว่ามีทุกอย่างครบแล้วก็ผ่านมาตรฐานหมดเลยนะครับ และก็มากับราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาระดับกลาง แต่ว่าได้สเปคเรียกว่าพรีเมียมสุดๆครับ สำหรับคิวเองนะครับ ถ้าถามว่าไม่ชอบอะไรในเจ้าตัว Axon เจ็ด นะครับ ก็คงต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะชื่นชอบ Mi Flavor ยู ไอ เท่าไหร่นะฮะ แต่เชื่อว่าในเวอร์ชั่นต่อไปที่จะอัปเดตจะทำให้มันดู clean ขึ้นนะครับ รวมไปถึงการทำงานต่างๆ ก็จะไหลลื่นขึ้น แล้วก็แอป Drawer ก็น่าจะมีให้ได้ใช้กันนั่นเอง ก็แนะนำมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการ smartphone ที่มี performance หรือว่าการทำงานที่สุดยอดทุกอย่างครบครันนะครับ ในราคาระดับกลางเท่านั้นไม่ต้องจ่าย สองหมื่น up นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะกับ ZTE หรือว่า ZTE Axon เจ็ด ครับ คุณผู้ชมคิดยังไงกับ Axon เจ็ด นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ Subscribe กันได้นะครับ ในการติดตามเทป review ต่อๆไปนะครับ กับผม qtaymee ครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ